โทษทีโทษที ไปแล้วฮะนี่ครับสาวแกร่ง นี่นะครับเครื่องแกงนะฮะเราจะใส่เครื่อง แกงที่เราจะใช้นะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดให้เต็มที่อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลยนะครับ โอเค
5, 4, 3, 2, 1, 0.
วันนี้นัดทีมงานเชียงใหม่ จะเป็นใครเดี๋ยวเจอกัน ครับผม โอ้สวัสดีครับผมทีมงานเชียงใหม่ เป็นไงไปเที่ยวมาไม่เลี้ยง ฮะ หมดตังค์ หมดตังค์แล้วก็สีหมดตังค์แล้วก็สีผิวเปลี่ยนด้วย
นะเยอะไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
สีงามอ่ะสีแทนนั่นเนี่ยสีแทน
ฮะ เข้าก็สีเสื้อเลย
อันนี้สีแทน ดำแทนขาว
ตามเป็นข่าว กินแลปะเนี่ย
สั่งออมเล็ตสั่งอาหารเช้ายังไม่มาเลย
ฮะ ยังไม่มา
พี่กินอะไรมายัง
กาแฟ
ยังเนี่ยจะกินกาแฟกับไอ
ก็สั่ง กาแฟ กาแฟร้อนมาแล้ว เนี่ยมึงมาเนี่ยเพิ่งมา อันนี้เป็นอาหารเช้าของพ่อเลี้ยงครับ
มือแรกนี่มือแรกทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นะ
มื้อแรกของวันนี้ครับ
มือแรกของวันนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวลุงข้าวช่วยกินไข่ไหม
อืม
ไข่ทานไหม
อ๋อได้ไข่คนได้อยู่ ตักเลยตักเลย อาหารเช้าครับแต่กินตอนเที่ยง คนเอเชียจะเป็นอย่างนี้ครับอาหารเช้ากินตอนเที่ยง พออาหารเที่ยงกินตอนเย็นอาหารเย็นกินแม่งก่อนนอนเลย
No.
พวกเรา ทำไมไม่หิวอ่ะ เยอะ กินข้าวกันก่อนครับผม
Noch was von
โอ้ ดูอร่อยไม่อร่อย
มันอะไรกันนักกันหนาคนใต้ไงคนภาษาใต้ ยังเอาไอติมป่ะ ไม่เอา
ไม่อร่อยนะครับดูครับสภาพความเสียหายนะครับ แต่ละจาน ดูครับ
Alles zusammen บ้าแล้ว
Ja. 87,20 bitte. War alles okay?
เท่าไหร่
Alles okay, ja? Alles okay.
70 87 87ใช่ไหม
Hat schon. 87.
Dankeschön. Danke.
Danke.
Ciao, servus.
ไม่ถูกไม่แพงนะครับ87 บาท เดี๋ยวเจอกันครับไปครับผม ไปครับผม
เดินได้ครับ มีเวลา มีเวลา
ฮะ
นี่
อ๋อแวะก่อน
มีเวลา
โอเค
ตั้งแต่นี้ ลงทุ่มมาตังนะ ทุ่มมา ไปล้างที่ลง เพราะเขาลงก่อนมันไปล้างเลย
ไปครับขึ้นรถกัน
เอาปล่อยไว้ข้างหลังก็ได้
ไปครับผม พวกเรา ชาวเหนือโอ้ได้แล้วครับ ได้ครับผม ระดับเด็กบ้านตากต้องคนปิดประตูให้
อยู่มามีรถนั่งสบาย
วันนี้ก็ ทีมงานเชียงใหม่ครับพาทัวร์อีกแล้วครับ
พาทัวร์
ร้านไม่ได้เปิดนะครับวันนี้
ห้างเพชรน้อยไพรักเซ็นทุ่ม
ออกมาหาอะไรกิน เดินเที่ยวเล่น
เป็นการพักผ่อนและโอเหล่าไปในตัว
ครับผม
วันหยุดครับ
หาเรื่องใช้ตังค์นะคะ
ตังไว้ที่บ้านเยอะไปดีครับเป็นลา
นี่
ได้ปลาเตียวปิ๊กไป
เดี๋ยวตังทับกันเยอะมันจะเป็นลา
นี่ครับ
ต้องมาจ่าย
ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ FC เราจะไปรับ ลูกสาวแม่เลี้ยง
นี่เหมือนยืนอยู่อะไรนะบิ๊กซีอะไรแถวบ้านเรา
แม่เลี้ยงลำพูนก่อนนะครับ
แต่งตัวอย่างเงี้ย อะไรนะเดี๋ยว
อ่อนแมวอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนที่เราไปเที่ยวบิ๊กซีอ่ะ อย่างเงี้ยแต่งตัวกันอย่างง่ายๆเงี้ย เราอยู่บิ๊กซี
มาแวว มาแวว ไปครับพวกเรา
ตะลุยกันต่อ
ตะลุยทัวร์
ลงรถก่อนก็ได้
ปวดหัว ปั๊มเร็วไปหน่อย เนี่ย รถเอเชียนะครับฮอนด้านะครับเนี่ยคันนี้รถคู่ใจไม่เลี้ยงเก๋ครับ ที่นี่ก็เสียบบัตรครับ
ซึ่งเราไม่มียามฮะ ที่นี่เราไม่มียามแล้วก็มีกระติกน้ำตั้งที่ว่ามี
เอา แล้วก็มีเก้าอี้แดงตั้งให้นั่งนะ
คอยโบกรถออกให้
นี่ครับ
ที่เราต้องดูแลตัวเองถ้าบัตรหายก็นอนในห้างเนี่ย ไม่ให้ออก
ไปกันในนี่เลยใช่ไหม
บัตรหายต้องแจ้ง เอารถออกไม่ได้
เลย วันนี้แดดดีมากครับผม36องศา โอ้โหสุดยอดครับผมเนี่ย
แป๊บเดียวบ่าย 2:30แล้วนะ
รถลาก็โล่งดีครับ เป็นเวลาทำงานนะฮะ
ตอนนี้เราก็ได้ถึง
เดี๋ยวเราก็จะมาส่ง
ไม่เข้าแล้วลูก
ตอนนี้เราได้ถึงเคหาสน์
ฮะ
คฤหาสน์สีแดง
เราก็จะมาส่งลูกสาวคนสวยมาเลี้ยงเก๋นะครับ
ห้องนั้น สีขาว
ชื่อ
ต้องลงไปนะ
โอเค
จะบอกกันไป
ไปครับผม
บ๊ายบาย
ชื่อ
กลับบ้านนะลูกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันหา
ครับผมวันนี้ ร้านไทยเชียงใหม่ ต้มยำปลาสวายครับผม เนี่ยวัตถุดิบ เนี่ย เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเดี๋ยวเราก็ จะ ทำการ ต้มปลาเขาเรียกต้มส้มนะ
ส้ม
ต้มส้มครับ
ปลาสวายนะครับเสีย
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใส่
สูตรร้อนนะบอล
สุรอนไม่บอลใช่ไหม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ
อันนี้เป็นสูตรปู่ย่า
นี่นะครับเครื่องแกงนะฮะเราจะใส่เครื่อง แกงที่เราจะใช้นะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผม นี่ครับ อย่าลืมนะฮะเนี่ย เสียดายนะครับความอร่อยตรงนี้ ครับผม มะเขือเทศ นี่ฮะ ลงไปเลยครับผม นี่ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดให้เต็มที่อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลยนะครับ โอเค
กดแล้วนะ
นี่ครับผมเราก็จะใส่ปลาเลยนะครับตอนนี้มะเขือเทศกับ
ขนาดเยอะมันยังสุกอีก
น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับใส่ลงไปเลยเนี้ย ใส่ลงไปเลย
ยังตัวไม่ได้
ใส่ลงไปเลยนี่ ต้มปลานะครับเป็นเคล็ดลับนิดหน่อยนะฮะ เราใส่ปลาไปแล้วเราอย่าคนนะครับเพราะว่าถ้าคนปุ๊บปลาจะคาวนะครับ ตอนนี้เราจะปล่อยให้ปลาสุกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปรุงอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูตอนปรุงนะครับผมครับผม นี่ครับหน้าตาของต้มยำปลาสวายนะครับเนี่ย เราก็จะเทลงไปเลยนี่ครับเรียบร้อยครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ
ทำไมมีแต่มะเขือเทศอ่ะ
สวยๆเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาผัก ลงไปอีกรอบนึงนะครับ ผัก แค่เดี๋ยวประมาณกระทะก่อนนะครับนี่ฮะ ผักชีฝรั่งลงไป ผักชี
มีอีกไหมผักชีฝรั่งอ่ะ
ธรรมดา
ใส่ไปหมดละกะ
ไม่หมดใส่3ต้น
เออขอบกระทะโดนนั่นด้วยขอบกระทะโดนนั่นด้วย
เนี่ย นี่ครับคือ ต้มยำปลาสวายครับผม นี่ เมนูต่อไปครับปลาดุกแดดเดียวใช่ไหมเก๋
ไม่แดดนะ
ชื่อเต็มๆปลาดุกแดดเดียวใช่ไหม
ปลาดุกทอดยาย
ปลาดุกทอดหมักอะไรบ้างอ่ะ
ปลาดุก มัก ขนอ
ปลาดุกหมักขนอแค่นั้นเลยใช่ไหมไม่ได้ใส่อะไรอีกใช่ไหม
แค่นั้นเลย
นี่ฮะหน้าตาปลาบึกเอ้ยไม่ใช่ ปลาดุกหมักขนอครับผม เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
ใส่อีกก็ตอน
เขาไม่ใช้น้ำมันแรงเขาทอดไปเรื่อย นี่เออ
อ๋อมันก็จะออกมาอย่างนี้ โอ้เริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงยังไงนะเขาเลี้ยงยังไงบอกอีกทีดิ
เขาเลี้ยงน้ำมันอย่างนี้
นะ
นี่ไง
เอเอ อย่างนี้ป่ะ
เออ
โอ้ไม่ใช่นะอันนั้นเลี้ยงลูกไม่น่าแล้วนะ
อันนั้นไม่นาคแล้วไอ้แดงแล้วไอ้แดงแล้ว
อ๋อไม่ใช่นะโอ้นี่ครับนี่ครับ โอ้เขาต้องเลี้ยงอย่างนี้
เรียกว่ากรอบติกแล้ว เห็นไหมไม่มีกระเด็น
อ๋อ ไม่เอาเช็ดไม่เช็ดทีเดียวอ่ะทีเดียวอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแบบนี้ดีกว่า รักษาความสะอาดเป็นที่หนึ่งนะครับคนนี้พ่อครัวหัวป่า
นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ นี่สีเริ่มมานะป้านุ่ย
โอเคครับนี่ครับ
สวยแล้วนะ
แหนมกระดูกหมูครับทอด
อันนี้คือจริงๆแล้วมันก็สุกแล้วนะกินได้แล้วนะ
สุกแล้วแต่เราจะทอดให้มันเหลือง
นะ
ใช่ใช่
เอาให้เหลืองกว่านี้หน่อย
เราทอดให้เหลือง
โอเค เนี่ยเดี๋ยวดูให้เหลืองกว่านี้หน่อยนะครับ
เราจะทำให้เหลืองนิดหน่อยครับ
ครับผม นี่ฮะวันนี้มี น้องมาเยี่ยมมาเที่ยวมาหานะครับ
มันเคย
น้องเหมยเราเนี่ยนะนี่
เหมือนฟ้า
มาเที่ยวหาทีมงานไทยเชียงใหม่ครับ
โอ้ย
นี่ฮะ
ไม่ดูไหนนะ
อะไรนะ
ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปแล้ว
เออ ช่วยเรียกเขามากินลงคอ
วิดีโอ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีครับ
ว่าไงครับ
กระดูกแหนมหมูทอดเรียบร้อยครับตอนนี้เหลืองอลาม
โอ้ยสีสันสุดยอด
ครับชมครับนี่คือการทอดที่ต้องใช้ไฟเบาๆฮะ
นี่
ครับแล้วก็ต้องกรองน้ำมันออกก่อน ครับดูหน้าตาครับ
สวยงามจริง
เราก็ต้องมา กรองน้ำมันอีกทีครับเพื่อความอร่อยไม่ให้น้ำมันมันเยอะ
ว้าว
นี่คือ
นี่มันเหมือนหมูสามชั้นเลยเนี่ยกระดูกอ่อนใช่ไหม
แหนมกระดูกหมูอ่อนฮะมีหมูสามชั้นปนนิดหน่อย
แหนมกระดูกอ่อน
ข้าวร้อนๆฮะ
แจ่มจริง
มีข้าวร้อนๆฮะช่วย
ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วข้าวสวยร้อนๆฮะ นี่คือของแท้
ครับผม
อันนี้แม่เลี้ยง ร้านเชียงใหม่บิดเป็นคนทำเองครับ เป็นคนหมัก
น่ากินมาก
นี่ครับ ครับถูกต้อง
ครับผม
ตามหลักโภชนาฮะ
Ja, sehr schön. Am Montag ist sie Ja, Gott sei Dank, die freuen sich schon alle.
เป็นไงครับน้องเหมย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับนี่ฮะโอ้ยสาวๆครับ สดกันใหญ่เลยนะสาวๆแม่เลี้ยงเป็นไงครับแม่เลี้ยง
แซ่บเจ้า
แซ่บนะครับผมนี่
นี่แล้วมาปรับเสียงปรับสีให้หนูด้วยปรับแสงด้วยนะ
ได้เลยครับผมนี่ฮะ เมนูวันนี้นะครับ สุดยอด
อร่อยพี่น้ำมันอะน้ำซุปอะ
ครับผม ไปแล้วครับ สาวน้อยเต็มตัวกลับครับเจอกันครับผม ไปแล้วฮะนี่ครับสาวแกร่ง ได้เวลากลับบ้าน มาเที่ยวหาทีมงานไทยเชียงใหม่ เอามอไซค์มาเองเลยนะครับนี่ฮะ เท่สุดๆ โอ้สองสูบเลยเบากว่าสี่สูบหน่อยนะ ไปครับดูฮะว่า คนสวยเขาจะออกตัวหรือจะเลี้ยวอะไรแบบไหนยังไงนะ ดูครับผม ไปทางไหนทางนู้นเหรอ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายข้างหน้านะไปเลยนะออกไปเลย นี่ฮะ
ออกตรงนี้
อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนเราออกตัว
ตื่นเต้นนะมาถ่ายเนี่ย
ก็ ยังไม่เคยถ่ายแบบนี้นะนิดนึง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผมเลย บ๊ายบายเจอกันครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราคิด
โอเคงั้นก็เนาะ
โอเค
พวกเราก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับไม่เลี้ยงครับสวัสดีครับผมเนาะ ครับสวัสดีครับอ่ะป้านุ้ยสวัสดีครับ นะ ครับผมสวัสดีครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ